เนเงินเคลื่อนไหวท่ามกลางข่าวดี อดีตคนเคยรักร่วมทุกข์ร่วมสุขตั้งแต่ตอนยังไม่ดัง เนเงินเคลื่อนไหวท่ามกลางข่าวดี เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตั้งท้องกำลังจะวิวาห์แห่คอมเมนต์กันรัวๆ เนเงินอดีตแฟนเคลื่อนไหว สุดพีครับเดือนตุลาท่ามกลางข่าวดีของเจนนี่กำลังตั้งท้องและกำลังจะวิวาห์โดยแซวในขณะที่อดีตแฟนสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นต้อนรับเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบสุดปังทั้งข่าวดีตั้งท้องกับแฟนหนุ่มนายตำรวจยิวฉัตรมงคล แถมแฮปปี้สองเด้งเมื่อหนุ่มยิวคุกเข่าขอแต่งงานอีกต่างหาก ทางด้านเนเงินหรือเจตลินศรีสัง อดีตนักมวยแฟนหนุ่มของนักร้องสาวก็เคลื่อนไหวต้อนรับเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันค่ะ โดยโพสต์ข้อความว่าขอให้ตุลาจงปราณีส่งแฟนดีๆมาสักแปดคน ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์กันเพียบ โดยมีคนคอมเมนต์มาถามประมาณว่าเนเงินใครทำนอน หนุ่มเนเงินก็โพสต์ตอบประมาณว่าโพสต์เองนักเลงพอ ในขณะที่แฟนๆหลายๆคนก็ให้กำลังใจทั้งแซวไปด้วย อาทิเช่นพี่เนสอย่างต้องมากกว่าสิบพอไม้แปดคนน้องบ่าว ขอเป็นคนที่แปด ส่งมาทางนี้บ้างนะ บางก็แซวเรื่องอดีตแฟนสาวตั้งท้องเป็นต้น ก่อนเนเงินจะได้โพสต์ขายบัตรว่าแค่บัตรละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ได้พบกับศิลปินรับเชิญ โชคไหรถแห่เจน เจนเจ้าขา เนเบีย ฟลุก ปรามแป๊ก เบส ไฟ และการแสดงหน้าเวทีคุ้มแน่นอนครับ สนใจทักเพจยิวฉัตรมงคลได้เผยโมเมนต์หวานอีกด้วย คุกเข่าขอเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แต่งงานบนเรือกลางทะเล แต่มีความพีคแรง แกงว่าที่เจ้าสาวจนเวอ อันนี้เซอร์ไพรส์จริง หลังจากประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ว่ากำลังจะกลายเป็นพ่อแม่ป้ายแดง ล่าสุด หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยิวฉัตรมงคลก็ได้พาแฟนสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นไปเที่ยวทะเล ล่องเรือฉลองการเป็นคุณแม่ พร้อมด้วยครอบครัวของฝ่ายหญิง ก่อนจะเผยโมเมนต์ขอแต่งงานกลางทะเล โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า Will you marry me ซึ่งเจนนี่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบอย่างรวดเร็วว่า yes ในขณะที่ทางยิวฉัตรมงคลก็ได้โพสต์คลิปตอนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นขอแต่งงาน ในบรรยากาศโรแมนติกชื่นมื่นสุดๆ ท่ามกลางคนในครอบครัวที่ก็ร่วมยินดีไปด้วย โดยยิวได้คุกเข่าต่อหน้าแฟนสาวและบอกอย่างเขินๆว่าแต่งงานกันนะคะ ซึ่งเจนนี่ก็พยักตอบหน้าตกลง แต่แล้วก็กลับมีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเมื่อหนุ่มยิวทำกล่องแหวนตกลงไปในกลางทะเลจนน้ำกระจายขึ้นมา พอเจนนี่ดูเรื่องเขาก็ดูช็อกไปเลยแหละค่ะ ตกใจตาโตกันเลยทีเดียว ก่อนที่ยิวจะยกกล่องแหวนขึ้นมาโชว์ว่ายังอยู่ดีพร้อมหัวเราะขำ เป็นการแกล้งกันเบาๆก่อนที่จะสวมแหวนกันจริงๆ และมีโมเมนต์จุ๊บกันหวานชื่น โดยสาวเจนนี่ก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ใน Facebook ว่า งื้อทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก หลอกพามาขอแต่งงานกลางทะเลไม่พอ แถมยังแกล้งทำแหวนหล่นน้ำอีก ทั้งเซอร์ไพรส์ทั้งตกใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้เขา เขาไม่ต้องการอะไรมากไปมากกว่าคำว่าครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์ ตอนนี้เราสองคนกำลังจะมีเจ้าตัวน้อยแล้ว กำลังจะเป็นครอบครัวที่น่ารัก และจะตั้งใจเลี้ยงดูลูกของเราให้ดีที่สุด เขาก็จะทำหน้าที่ภรรยาแม่ของลูกให้ดีที่สุดเช่นกัน รักนะคะ